กินอะไร
อืมปลาเงิน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยหิวมาก
หลังจากที่ได้ครัวนอกบ้านครับ วันที่สองแล้วติดใจกับการทำอาหารนอกบ้าน ติดใจกับการใช้เตาถ่าน ในการปรุงอาหาร มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ใครหลายๆคนที่คุ้นเคยตอนเด็กๆหรืออยู่บ้าน เราก็มักจะเห็นพ่อแม่ของเราเนี่ยพาทำกับข้าวเป็นเตาถ่านแบบนี้ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งฮะ และไอ้เรื่องที่เรามีครัวข้างนอกเนี่ย มันคือพื้นที่ที่มันโล่ง และเราสามารถทำอาหารที่มันกลิ่น หรือแม้กระทั่งบวกอาหารอ่าที่เป็นแบบนี้นะเฮ้ย <laughs> ฮัดเชยแล้วฮัดเชยแล้วถ้าอยู่ในห้องเนี่ยฮัดเชยกว่านี้อีก อันนี้คืออยู่ด้านนอก คือมันจะไม่แบบทำให้เราแบบฉุนมาก มันจะไม่อบ
จริงเหรอคะ
อืม อันนี้คือน้องขวัญทำเมนูอะไรบ้างครับ อันนี้เมนูอะไร
อันนี้กำลังผัดกะเพราเห็ดอยู่นะคะ ยังไม่ได้ใส่กะเพรา
อือฮึแล้วส่วนเมนูที่สองคืออะไร
หมกหมูสมุนไพรค่ะ
โอ้ นี่คือสมุนไพร
อืม
ใบกะเพรา
อันนี้กะเพราค่ะ
ซิงค์เลยยังไม่ติดตั้งน้ำเลย นี่คือ น้องขวัญอยากมาประกอบอาหารด้วยที่เราแบบมีถ่านเอง เตาก็มีแล้วนะครับ เราก็ไปถือว่าประหยัดแก๊สไป นี่
จะไม่ประหยัดถ่านนี้
หืม
จะไม่ประหยัดถ่าน
อาจจะได้ประหยัดค่าแก๊สได้ไปหลายตังค์เลย ถ่านก็ซื้อกระสอบละสองร้อย พ่อก็เผาถ่านขายสำหรับใครสนใจถ่านก็สั่งซื้อได้นะ
ส่งฟรีเหรอคะ
<laughs> ไม่ส่งฟรีครับ <laughs> ให้มาเอาเอง ถ้าส่งก็อาจจะมีค่าส่งเนาะประมาณนั้น อร่อยไหม
อืม
อืม
อร่อยแล้ว
อร่อยเหรอ สุดยอดเลย มันเป็นเห็ดอะไรอ่ะ
มันเป็นเห็ดละโงกผสมเห็ดอะไรไม่รู้อะ
อืม แต่ก็คือกินได้เพราะว่าแถวบ้านคือตอนเนี้ยเห็ดออกเยอะมาก
กินได้
เพราะเราเนี่ยคือติดชายแดนแล้วก็มีป่าค่อนข้างเยอะ
กินเห็ดถ้ามันเยอะมัน
ก็จะมีเห็ดหลากหลาย ขึ้นมาเยอะมาก นี่พี่อยากเห็นเมนูนี้เนี่ย อืมหอมมากเลย ถึงเวลาใส่กะเพราแล้ว
เอาใส่กะเพราแบบฉ่ำ
ช่ำๆก็คือกะเพราของตัวเองอ่ะคือจะเอาขนาดไหนก็ได้
ๆใช่
โอ้โหฉ่ำมาก
นี่คือผัด ผัด
ช่ำช่ำ
กะเพราไม่ใช่ผัดเห็ด
เออ
ผัดเห็ดใส่ไอ้ผัดกะเพราใส่เห็ด
อืม น้องขวัญนี่ชอบทำอาหารแล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วย
จริงเหรอ
ใช่ จริง
อืม
จริงมากๆ
ต่อหน้ากล้องเลยพี่
ฮะ
ต่อหน้ากล้องเลยก็พี่กินอยู่คนเดียวเนาะพี่ก็บอกว่าอร่อยพี่ไม่เคยชิมฝีมือคนอื่น
เออ อืม เฮ้ย พี่ไปก็ไปชิมหลายร้านอยู่นะ สู้แม่บ้านที่บ้านไม่ได้เลย นี่
ได้
ครัวนอกบ้านครับสำหรับอีกหนึ่งเมนูหนึ่งไอเดียที่ใครต้องการที่จะ นำไปทำ หรือนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับ มันก็มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่บางคนอาจจะ กลัวในเรื่องของคือถ้ามันเปิดโล่ง อาจจะมีในเรื่องของถ้าพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะ บางพื้นที่นะครับ แต่สำหรับผมก็คือเราอยู่สองคนนะครับ แล้วก็ปกติแล้วถ้าเราอยู่ด้านนอกนะเราก็จะอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้อยู่ลำพังแบบคนเดียวแบบนี้ นะแต่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะครับแนะนำให้เป็นครัวที่ปิดแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น หรือสำหรับใครที่ชอบทำอาหารกลางวัน หรือมีเพื่อนฝูงมาชอบทำอาหารชอบอะไรต่างๆนะครับ ครัวแบบนี้ตอบโจทย์มากๆนะสำหรับ ต้อนรับแขกต้อนรับเพื่อนๆมาทำกับข้าว ทำเปื้อนทำอาหารที่กินจัดรสจัดกินฉุนนะครับได้เต็มที่นะครับขณะเมื่อกี้คือไม่ไม่ได้อยู่ในห้องนะน้องขวัญยังแบบจามละนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ในห้องด้วยอือหือไม่ต้องพูดถึงเสร็จเรียบร้อยหนึ่งเมนู โอ้โหกินสองคนแล้วเนี่ย
กินไว้กินพรุ่งนี้ด้วย
กินพรุ่งนี้นะโอเค
อืม
แล้วก็หมก หมูอีก
จะได้ทานเลย
เสียดายถ่านนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาออกก็คือ เราจะเอาไป ให้มันดับเราก็จะเอามาตั้งอยู่ตรง บริเวณตรงแถวๆนี้ แล้วก็น้ำมาราด เอาไว้แบบนี้มันก็ดับนะ
กับทานได้ค่ะ
เรา เอาไว้แบบนี้มันก็ดับอย่าให้มันอยู่ใกล้กันอ่ะ แต่ระวังก็จะเหยียบ <laughs> ก็ต้องระวัง โอเค ที่ล้างจานยังไม่มีครับก็ต้องเอาไปครัวด้านในเหมือนเดิม
จริงๆล้างตรงนี้ได้นะ
เออล้างข้างนอกมันก็มีก๊อกอยู่แหละนะวางแผนใส่ก๊อก สามจุดอ่ะหนึ่งสองสามนี่คือก๊อกน้ำหลังบ้านคือสามจุด ส่วนครัวด้านฝั่งนี้ก็ยังไม่มีน้ำ ยังไม่มีระบบไฟทุกคนที่เห็นแสงสว่างตอนนี้ก็คือเป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับข้างในเป็นไฟตุ้มนะครับตัวนี้เป็นไฟ แคมปิ้งนะครับตัวข้างนอกจะเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ นะครับ ด้านนอกจะใช้สองตัว ตัวละสามร้อยกว่าบาทครับ เป็นไฟสี warm ทั้งหมดเลยนะคือในบ้านหรือที่บ้านผมจะ ใช้เป็นสี warm เพราะว่าอยากเป็นแบบบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นหน่อย นะครับไฟถนนโซลาร์เซลล์ครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตรงข้อความไว้ให้ นะฮะ สามร้อยกว่าบาทแล้วสว่างถึงเช้าเลยตัวนี้ อะไรนะขวัญ อืมกลิ่นขโมงเลย หอมมาก ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แคมปิ้งครับ คือมัน คือถือว่าดีนะตัวนี้ มันสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็เป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นไฟแคมปิ้งก็จะตั้งเอาไว้บริเวณให้มันสว่างพื้นที่รอบๆ ถ้าเราอยากใช้เป็นแบบ อ่า เป็นไฟฉายนะครับ นี่ โอ้ ลำแสงครับ ส่อง สูงมาก แล้วก็เป็นไฟสนามสว่างรอบ แล้วก็มีไฟฉุกเฉิน นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วกดอีกทีก็ปิด นี่คืออีกหนึ่งไอเดียครับ สำหรับอุปกรณ์หลายๆตัวที่แนะนำนะครับนำไป ซื้อนำไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำคืนครับจริงๆมันดึกแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงที่เงียบสงบมาก จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับ แล้วก็จะมีอาจจะมีเสียงรถบ้างนะ เพราะว่าบ้านผมก็คือติดถนนใหญ่ ก็มีรถ ใหญ่วิ่งนะครับ เสียงก็ อาจจะมีเข้ามานะครับ จะไม่น่ากลัวไม่ได้แบบอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคน นะฮะ ก็ถือว่ายังอยู่บริเวณหมู่บ้าน แต่อยู่โซนนอกๆหน่อยนะครับ จะมีทุ่งนาข้างหลังก็จะเป็น สวนยางนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนา ส่วนฝั่ง สระ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ มีภูเขาฝั่งนู้น แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นบ้าน แม่ของน้องขวัญนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีบ้านอีกหลังนึงตรงนี้ นะครับ แล้วก็หมู่บ้านก็ขยับเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกมาก อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ คนเดียวได้นะครับ ไม่เหงา ไม่ค่อยมีดาวเลยเนี่ย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม